สวัสดีครับ ตามอุบลคนศรีสะเกษครับ
สวัสดีครับ ตามอุบลคนศรีสะเกษ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
หลังจาก พาน้องแวะบ้านแล้วเนาะก็พาน้องมาหากินข้าวครับ กินข้าวอย่าว่ากินข้าวเที่ยงครับเมื่อเวลากันตอนนี้
อืม
บ่ายสาม
กินข้าวสิบ่ายสาม
บ่ายสามพี่น้อง เอ
แม่น
๊
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเนาะ
เอฟ ซี ไอ ตามเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อ่าอ้ายตามเนาะแล้วก็สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้อง
ครับผม
มื้อนี้อ้ายตามพามาตลาดหยังนี่
ตลาดนิกร
นิกรตลาดบิ๊ก
ตลาด
นิกร
ซีอุบลแม่นคันคัน
บิ๊กซีอุบลเนาะ
คันเพิ่นจะสิเว้าง่ายเนาะ
ใหญ่ใหญ่พอสมควรเนาะใหญ่อยู่เดะแหละ
ใหญ่ๆ
สำหรับบ้านเรา
คุณฮู้อยู่เนาะซื้อตลาด
อืม
<laughs> บิ๊กซีอุบลมื้อพามากินข้าวอาหารอิหยังอาหารตามสั่งเนาะแม่นบ่
อาหารตามสั่งเอาแบบง่ายๆซะก่อน
พวกข้าวราดหน้าอิหยังนี่แหละ
แม่น
อันนี้กระเพาะปลาบ่หรืออิหยัง
หมูกรอบหมูกรอบ
หมูกรอบ
มาบอกค่ะคือสิใหญ่แท้
เอ้า
นี่แหละครับทุกคนแบบเข้าได้แวะบ้านเนาะว่าซั่นก็หิวข้าวพา
ย้านว่าเนาะ อืม
น้องๆเพิ่นมากินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพาน้องไป อันดับแรกก็สิไปวัดไอ้
อ่า
ต้องไหว้พระก่อนเนาะจั่งไปเนาะ
ไปไหว้พระก่อนแม่นผู้บ้านผู้เมืองก็สิไปไหว้พระ
ก่อนอื่นก็ต้องไหว้พระก่อน
แม่นไหว้พระธาตุหนองบัวแล้วก็น่าจะไปไหว้ศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเรานำล่ะครับ
พี่น้องก็ตอนนี้ก็ได้สั่งไปแล้วพี่น้องมีแต่รอกับข้าวมาพี่น้องหิวหิวหิวแล้ว
แม่น บ่ไหวเว้าบ่ออกเลยหิวข้าว
ความรู้สึกจะคล้ายๆตอนวังวังเช้าเลย
เออ
แม่นมันหิว
มันเริ่มแล้ว
เขาบ่ได้กินเบิดมื้อเนาะกินแต่ของเส้นเนาะ
เวลาเวลาหิวแล้วก็หิวมาแบบบัดเดียวเลย
แม่นครับทุกคนไปเดี๋ยวเรารอกินข้าวแล้วพุ่นล่ะครับ
แม่นสั่งสั่งคือกันเบิดเลย
สั่งคือกันเอา
มื้อเช้าก็สั่งคือกันเบิดเลย
มันจั่งได้รวดเร็
มันยังไง
<laughs> แม่น
ว แม่น
อ่า
เดี๋ยวพี่ตามพาไปพาไปดินพี่น้องไปพบพ้อกันเนาะกินข้าวก่อนพี่น้อง
แม่น ครับผม ไปเจอกันครับไปทุกคนตอนนี้อาหารเราก็ได้มาแล้วอุ๊ยสั่น <laughs> โอ้เบิ่งน้องคำแสงสั่นครับทุกคน
คือการแสดงพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นดอกมันมันการแสดงเอาอันนี้
แม่นบ่อีหลีแล้วนะ <laughs> เพราะว่าพาน้องแวะบ้านเนาะแวะโดนไปหน่อยพากันนั่งตากแอร์อยู่ร้านกาแฟพี่นุชเล็กๆน้อยๆครับก็เลยล่วงลืมเบิ่งเวลา
ส่วนลบลบแดดพี่น้องลบ
แม่นหลบแดดเราก็เดินทางมาแต่ด่านก็ไกลอยู่เดะครับด่านมาเมืองอุบลก็ประมาณร้อยกิโล
อืม
ก็เลยได้พากันส่วยหน้าเปลี่ยนชุดน้องๆเพิ่นเปลี่ยนชุดก็ได้พากันออกมากินข้าวเนาะกินข้าวตอนนี้ก็กินข้าวอยู่ตลาดนิกรอยู่ในเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเราล่ะครับ
ใหญ่ๆพี่น้อง ตื่นตาตื่นใจยังบ่ทันได้ยังยังบ่ทันได้เซาตื่นเต้น
น้อง บ่ทันได้เข้าเมืองเดะนี่บ่ทันได้เข้าเมืองแท้เดะ
ยังไม่ได้หอดมาเลย
ยัง
นะ
เดี๋ยวสิพาขี่เข้าใจกลางเมืองอยู่ครับว่ามันสิเป็นจั่งใด น้องก็มาหากะมาอุบลครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกก็ตื่นตาตื่นใจนะครับ
วังวังมาเนี่ยก็เห็นนั่นยังอะตึกสูงๆหั่นแม่นหยัง
ไอ้เซ็นทรัลเซ็นทรัล
เซ็นทรัล
ก็สิพาน้องแวะเซ็นทรัลนำเลยล่ะครับ
คักพี่น้องสูงคักอีหลีพี่น้อง
แม่นอู้เข้าข้างในนี่แฮ่งจะตื่นตาบอกเลย แม่น
จะหาเข้าบ่เนาะ
บ่ได้ปลดเกือบตั้งแต่อยู่นะ
<laughs>
หาทางเขาอยู่นะ
ถอดเครื่องเก่าเลย
ค่อยค่อยใส่อยู่
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนครับตอนนี้
ครับผมมามาครับ
อย่าสั่นเด้ออย่าสั่น
แจ้งยิงหัว แจ้งยิงเขาวัด
<laughs> ตาตอนนี้เราก็ได้กินข้าวแล้วแล้วครับ
พี่ตามอยากได้ตัวนี้พี่ตาม
เออ
อยู่นี่
คือใส่ย่างเลยบัดนี้
<laughs>
สิเกิดหรือดับก็บ่รู้
กินข้าวแล้วแล้วก็พาน้อง
เดิน
ไปไส ย่างตลาดอะย่างตลาดก่อนก็ได้ครับ เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆพอ
อยากอยากรู้ว่ามันมันถือมันถือกว่ากันบ่
อัน
ที่เขาเขียนไว้นี่ก็คือราคาเลย
แม่นแม่นโซนนี้จะเป็นตลาดมือสองครับเป็นของมือสองก็มี
ราคาก็ถือ ตัวตัวละสิบพันเนาะ เศร้า
สามสิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทอะไรสิบพัน <chuckles>
ถ้าแล้วแต่ว่าอะไรเป็นเงินกีบอะนะแต่ว่าอันนี้อันนี้สิบบาทก็ตัวละสิบพันเนาะ
อ๋อ สิบพันอืม
ตัวละสิบพันกีบ
ครับ
เออ
สิบพันกีบ
คือนักเรียน
เอาข้อยให้เจ้าตัวหนึ่งเอาแบบคักๆ <chuckles>
มือสองเลยบ่เนี่ย
แม่นครับ เป็นเสื้อผ้ามือสองหมดเลยครับ บริเวณนี้จะเป็นอยู่ตลาดนิกรนะครับเด้อ
แต่คำแสงเรา มาตัวนี้แล้วนี่
หือ
เอาไปใส่ท้ายคลิปเลย
<laughs>
นะเดือกแล้ว ได้ยินได้ยินเขาว่าตัวหนึ่ง
<laughs> น้องรัฐมันก็เลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวพี่จ่าย
เนี่ย
ถือกล้องนะ
เมียคำแสงนี่เว้าแต่เรื่องเข้าวัดเด้อพี่น้องเนาะ
คนธรรมะธัมโม
อืมตั้งแต่บ่เคยเข้าเด้อแหละ
แม่นบ่
เว้าซื่อๆนี่แหละ
บ่ซื่อๆ อยากได้เสือคือกันมาจักตัวหนึ่ง โอ้เสือกะวัดวันนี้
โอ้ตัวละห้าบาทก็มีสิบบาทก็มี
ไปยามมันมานั่งพุ่นเนาะ ทำมันก็คือแบบยังในหลายตัว
อืมตัวละ
เนาะ
เอาตัวละห้าบาทได้สี่ตัวพุ่นเด้
แม่น
ตัวละซาวตัวเดียวบ่ฮ้วย
เป็นบรรยากาศประมาณนี้แหละครับพาน้องมา ชมสถานที่ใหม่ๆเนาะมันตื่นตาดีจักหน่อย อันตัวนี้จักบาทเนาะ เดี๋ยวจะพอ
ตัวตัวเทิงนั่นบ่
เนี่ย
เออตัวเทิงสวยเด้
ตัวงามเนาะ
ดีอยู่ละ เท่ ไปย่างออก
มาเด้อมาเด้อลงทางเด้อ
ไปบ้านแล้วพี่น้องทีมสองแล้วไปเลยแล้ว
ฮะ
<laughs> ทีมสองแล้ว
โอ้
เชื่อบ่ได้
ไปเลยบัดนี้เพิ่นหาเสื้อเพิ่น ถิ้มช่องแล้ว
สองแล้ว
โอ้
ไปวางๆเลย
ได้อยู่
เฮ็ด
อ่า
ตัวจะแบบ อ่าไม่เถสอบถามราคาก่อนครับทุกคน
น่าจะน่าจะโตเลย
ร่อย
อืมบ่ฮอดมั้ง
บ่ฮอดแล้ว
ยังก็ห้าสิบบาทหรือเจ็ดสิบห้าบาท
อันนี้จักบาทครับ
แม่ค้าไปไส
ขอลมตัวบ่
สาวนักเรียนไทยพี่น้อง
เออ อันนี้ป้า
โอ้
สาวนักเรียนไทย
คำเสียงมา
เออมื้อนี้มื้อนี้เพิ่นมากับน้องสาวดอกบ่แม่น
มากับน้องสาวเด้อ
มากับน้องกับน้อง
<laughs> นั่นๆเขาตาเขียวอยู่พู้น
บ่เกี่ยวกัน
<laughs>
เอาบ่ขายครับ เพื่อนบ่ขายครับ โชว์ไว้ซื่อ
ไผ บ่อันนี้เพิ่นนั่งแม่นบ่
ครับ
มามา
มันไผของเพิ่นวะ
อันนี้แค่แค่ตลาดน้ำน้ำอิหยังเพิ่นน้ำหมู่บ้านน้ำอิหยังซื่อๆเนาะ ตลาดบ่แม่นว่าตลาดในตัวเมืองดอก
แม่น
มันยังใหญ่ส่ำนี้เลยพี่น้อง
แม่นก็
ขนาดขนาด
เมืองบ่นี่ก็อยู่ใจกลางเมืองเดะ โซนนี้เป็นตลาดใจกลางเมืองเลย
เป็นตลาดอำเภอบ่
จังหวัดเดะนี่
จังหวัด
แต่ว่าส่วนมาก
เออ
มีมันก็มีหลายจุดเนาะอันเนาะ
มันมันย้ายกันไหม
แม่มันใหญ่เป็นตลาด
จะขายแบบเราเรื่องกับ อะไรแล้ว
นะครับ
อืม
แต่ละแต่ละหม้องก็ใหญ่ส่ำกันเนาะ
แม่นแม่น
ขายกันเลย
แม่น
นี่แต่ของราคาถูกพี่น้องเนาะ ถูกอีหลี ยี่สิบบาท สามสิบบาท นี่นี่
ยังจะหาเลือกบิกินีไปใส่เล่นน้ำบ่
ใส่เหรียญน้ำใส่
เออ
แล้วก็พอใส่ก็พอใส่ถุง
ชอบพอใส่เหรียญเลย ใส่อีหลีเลยนั่น สิบบาทห้าบาท
ของเขา
โอเคเนาะ เด้ เราใส่เสื้ออันนี้ไป ไปดินนับ
เรื่องมื้อหน้าว่าสิใส่ไป ให้อ้ายพาไปกินอยู่น้ำอะไร
อยู่เพื่อนเหรอ
อยู่เขื่อน
พญาน้อย
แม่นอยู่พัทยาหน่อยเด้อ
เดี๋ยวก็สิบ่ได้ใส่คือกัน
สิสิกล้าพาไปอยู่บ่
เป็นไง
ก็ใส่นำกัน
สมมุติว่าน้องใส่ตัวนี้
ยาเนาะ
ใส่ตัวใดใส่ตัวนี้บ่
เด็กก็ใส่หมวกก็ดีเนาะ
ไผให้คำคำแสงใส่หรือ
เนี่ย
น้องรัฐใส่
น้องนี่ได้สิใส่
ว้าน้องรัตใส่บ่พาย
โอ้คำแสงสิใส่ตัวนี้บ่ฮ้วย
คือแล้วนะคะ
ยันผู้สิพาไปนี่แหละสิบ่กล้าพาไป
ปิดปิดตาปิดจมูกไปได้อยู่
ตำรวจสิมารวบตัวเลยเนาะว่าคนบ้าทางใดมาย่างตลาดวะ
เนี่ย จักนาทีแล้ว บ่ได้ซ้ำ <laughs> อ้าวบ่ได้ซ้ำครับทุกคนก็ได้สิพากัน
พามารอเล่นซื่อพี่น้องเนาะ
แม่นพามาย่างเล่นซื่อๆเนาะ
ย่างให้เขาย่อย
ย่างชมบรรยากาศคันเรากินข้าวเลยไปนั่งรถเลยก็มันจะมันจะแน่นท้องครับ
แต่ว่ามันก็ถูกได้แหละถูกอีหลีของถูกอีหลี
ถูก ถูกก็เอาซิล่ะ
เออของมันถูกเนาะเปรียบเทียบกับเปรียบเทียบฝั่งลาวฝั่งไทยเลยพี่น้องเนาะคนแบบว่า
แม่นของก็ มันเป็นเสื้อผ้ามือสอง
ครึ่งเลย
คนละครึ่ง
เท่าหนึ่งมือสองอยู่ลาวอุ้ย
แพงคือกัน
แพงแพงแพง
อ๋อน้องว่ามือสองอยู่ลาวก็แพงเนาะ
อืม
อยู่นี่ก็มีเริ่มต้นที่ตัวละห้าบาท ห้าบาท สิบบาทขึ้นไปก็
ห้าบาทก็คือสะห้าบาทนี่ก็คือสามพันบ่
โอ้อุ๊ย
ห้าบาท
สีขาวสีขาวเสื้อเสื้อ
อู้แต่ตัวงามๆเนาะ
มีแต่ตัวงามๆเดี๋ยวอั่นย่างเบิ่งก่อนอีกก่อนครับ
ไปไปไป
ไปไปเลย
มีอยู่บ่อยู่ฝั่งลาวมีอยู่บ่โตเกียว
บ่มี
<laughs> เอาแบบใด
คนใส่
มันมีหวาน
หลังจากเราเบิ่งเสื้อผ้าแล้วครับก็สิพาน้องมาเบิ่งมาซื้อโตเกียว
มามากินไก่เถอะ
กินของต่างประเทศ
ของต่างประเทศเลย
ต่างประเทศเนาะประเทศประเทศหยังก่อน
ประเทศไทยเหรอ
ประเทศไทย
ไทยแลนด์
นึกว่าโตเกียว
โอ้
ว่าจะต้องเยอะอีช้าง
ขายจั่งใดครับ
ห้าบาท
เอาคนละอัน เอาสี่อัน เอายี่สิบบาทก็ได้
น้องสาวก็เพิ่นถามมาแต่ฝั่งลาวมาเที่ยวไทย
เอาอยู่ลาวบ่มีบ่ฮะบ่มีนะเอา
เอาอย่างนะ
บ่อยู่ลาว
มีแต่โรตี
เอาหวานเอาเค็ม
เอาคือกันเนาะ
หมาจะแบบนี้ที่จะไปใส่
เอาเค็มเอาเค็มจั่งสิแซ่บ
ที่จะใส่
เข้มบ่ใส่
แม่นเค็มแซ่บ
เราต้องถาม
เรากินข้าวแล้วเราก็มากินของหวานครับพอได้ข้าวย่อยเราก็ค่อยนั่งรถ
โตเกียวขนมโตเกียว
โอ้เราอยู่ไกลเดะนี่ ญี่ปุ่นเออ
เนี่ยเนี่ยมาที่แรกคิดว่าโรตีอะไรอย่าง
มาแต่ไกลเลยเว้ย
อยู่ฝั่งลาวบ่มี
น้องสาวคนเพิ่นมาเที่ยวไทยก็มาฮอดมื้อนี้
แม่ แม่นก็เลยพาน้องมา
พาน้องมาเลาะ
ครับผม
เลยพาน้องมาเลาะเมืองเมืองอุบลเรานี่ล่ะพ่อว่าเป็นจั่งใดเนาะ
เอาเบิ่งมา
ว่าเอาแขนพายอย่างนี้
อ๋อผู้ใดก็เห็นผู้ใดก็สนใจว่าซั่น
พระไทยหลวงพ่อคูณ
เดี๋ยวเสียนพานำกันเนี่ย
เอาเอาอะไรบูชาเลยบ่
<laughs> อัน
บ่มีบ่มีเงินกลับบ้าน
แต่อันนั้นเพิ่นยังถามเนาะอยู่ด่านลาวเนาะ
แม่น
แม่นเจ้าหน้าที่อยู่ด่านลาวเพิ่นยังถามเพิ่นยังอยากได้
จับหนาจับดักอยู่เลย
บ่
คนมากกับมากคือว่านะครับพ่อ
แม่นแม่น คนมากมากเบิด เขายืนพระหลายเดือนนี่เนาะ
เออ
จะได้เบิ่งกับไม่เหี้ยงนะครับ
ไปพี่น้องบัดนี้ก็สิน้องสิพาไปไสอ้ายสิพาน้อง
สิอันดับแรกเดี๋ยวสิพาไปตากแอร์อีกก่อนไปย่างบิ๊กซีก่อนเนาะเฮาสิเปลี่ยนพาน้องไปฉีกเปลี่ยนอ่าให้น้องซิมมันก่อนเดี๋ยวกินแล้วก็สิให้น้องปิดคลิปโอ้คือหน้าแลหน้าดำเลยเนาะครับพี่น้องเฮาก็
เนาะ แหล่เนี่ย
แลเลย
อันนี้คือสูตรเข้มแม่นบ่
เข้มเข้มแซ่บครับ
เข้มเข้มหวาน
ชิมให้
เข้ม
พ่อค้าเมืองแนวแซ่บหรือบ่แซ่บ <laughs> เอาความจริงนะ
กินนี่จะ กินจะหอมป่นไข่
หอมเนยหอมเนย
อ่า
แม่น
รีวิวให้พี่น้องฟังเราเบิ่ง
อืม
มันตีส้มได้บ่พ่อ
นะ
ตีส้มได้บ่
ได้เลยเป็นยังไงบอกฟัง
เอาเอาแบบว่าเอาแบบคนแบบคนบูจักกันบ่
เอาในน้ำมาจากกัน
ยาวยาวก็ยาว
แซ่บครับแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่ก็เป็น
ได้แบบ
โตเกียวอยู่ตลาดไอ้นิกรครับเรียนเชิญได้ครับนี่
มีโตเกียวหน้าห้างบิ๊กซีเด็ดแต่คำก็ไปอยู่หน้าห้างบิ๊กซี
โตเกียวหน้าห้างบิ๊กซีคุณพ่อเพิ่นไปขายอยู่หันซุมื้อครับเพิ่นว่า
แม่นมีซุมื้อ
แม่น
บ่มีหยุดจักมื้อ
ใคร
เออ
อยากมาชิมก็แวะมาชวนนะครับ
กินครั้งแรก
เอ้า
ไม่ได้แนวครั้งแรกอืม
พี่แบบ
นี่นะครับยังเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเพราะว่าน้องเพิ่นก็ว่ากินครั้งแรกกันวะอืม
โตเกียว อยู่บ้านเฮามีหยัง
มันจะเคฟกับโรตี
เออโรตีโรตี
มีแต่เคฟกับโรตีอยู่ฝั่งลาวเนาะแต่ว่าฝั่งไทยเฮาอันนี้เป็นโตเกียวเฮาก็มาแต่ญี่ปุ่น
อันนี้คล้ายๆเคฟเลย
แต่มาขายอยู่ไทยอยู่
มาไกล
ญี่ปุ่นคือห่อนแท้พี่น้อง
แม่น <laughs>
บางพี่น้องก็
แซ่บแซ่บพี่น้อง
จะได้อำลาเนาะแม่นบ่
แม่นแม่นครับ
ไปไปไปพบพ้อกันอยู่ อี พี หน้าหรือว่าคลิปหน้าไปแล้วพี่น้อง
แม่นครับแล้วก็ไปเมือง อี พี ต่อไปกับน้องๆนะครับแล้วแต่ผู้ใดเพิ่นทายนะ
ไปติดตามในช่องช่องของเฮาอะไรพี่น้องเนาะ
<laughs> ฝากติดตามนะครับ แม่นครับผมอ่ะทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็อำลาแล้วครับผมสวัสดีครับ
สบายดี